เกิดอุบัติเหตุกับรถพยาบาลโรงพยาบาลอุ้มผางจังหวัดตากชนกับรถบรรทุกพ่วงนะทำให้ผู้ป่วยและบุคลากรทางการแพทย์ได้รับบาดเจ็บ 5 คนค่ะ เจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งให้การช่วยเหลือผู้ป่วยและบุคลากรทางการแพทย์หลังเกิดอุบัติเหตุรถพยาบาลโรงพยาบาลอุ้มผางชนรถบรรทุกพ่วงบนถนนสายแม่สอดอุ้มผางเขตหมู่บ้านห้วยผักละตำบลแม่กุอำเภอแม่สอดจังหวัดตากผู้ได้รับบาดเจ็บมี 5 คนค่ะเป็นบุคลากรทางการแพทย์ชาย 1 คนและหญิง 3 คนในจำนวนนี้อาการสาหัส 2 คนนอกจากนี้ก็ยังมีผู้ป่วยอีก 1 คน เจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลากว่า 30 นาทีนำอุปกรณ์ตัดถ่างช่วยเหลือผู้บาดเจ็บจนสามารถนำออกมาจากซากรถได้สำเร็จก่อนจะให้การปฐมพยาบาลในเบื้องต้นแล้วก็เร่งนำส่งโรงพยาบาลแม่สอด สอบสวนเบื้องต้นทราบว่ารถพยาบาลของโรงพยาบาลอุ้มผางกำลังนำผู้ป่วยมาจากโรงพยาบาลอุ้มผางเพื่อไปส่งโรงพยาบาลแม่สอดแต่ระหว่างทางค่ะได้เกิดอุบัติเหตุชนกับรถยนต์บรรทุกพ่วงโดยสาเหตุอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริง อุบัติเหตุครั้งนี้นะคะถือว่าเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับรถพยาบาลเป็นรายที่ 2 ในรอบวันเดียวโดยอุบัติเหตุแรกก็เกิดขึ้นในช่วงเช้าเป็นเหตุรถพยาบาลชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์พุ่งชนท้ายรถตำรวจสายตรวจที่จอดเปิดสัญญาณไซเรนอยู่บริเวณทางแยกบ้าน โตกถนนสายสระบุรีหล่มสักนะในตำบลบ้านโตกอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ระหว่างการตรวจสอบอุบัติเหตุรถยนต์เก๋งพุ่งชนเกาะกลางถนน อุบัติเหตุซ้ำซ้อนนี้ก็ทำให้มีพยาบาลผู้ป่วยและญาติบนรถพยาบาลรวมทั้งตำรวจและอาสาสมัครกู้ภัยนั้นได้รับบาดเจ็บรวม 7 คนค่ะ